เดี๋ยวไฟต์ต่อไปจะชกกับเพชรสยามจอพัทยาแล้วเราไม่ได้กลัวฟอร์มสดเขาเนอะ
ไม่กลัวครับ
แต่เราจะกลับมาสดแล้วใช่ไหมก๊อฟ
ใช่ใช่หลังจากนี้จะชนะยาวเลยครับใช่ครับ
<laughs> มีมีกลัวไหมมวยเข่ารอบนี้
ไม่กลัวครับ ไม่น็อกก็ต้องชนะ
มั่นใจไหมเนี่ย
มั่นใจดิ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับเพชรศิลา ว.อุรชานะครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรศิลา ว.อุรชาครับ
ก็กูถ่ายมึงมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ก่อนต่อยสถานเมืองเล็กอะ
อืม
ตั้งแต่ตอนนู้นตอนนี้ก็มาเป็นมวยเอกคนนึงแล้วนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปในไฟล่าเอ้ยไฟที่กำลังจะถึงย้อนกลับไปตั้งแต่ไฟแรกที่มาถ่ายกับเพชรศิลาก่อนเลยวันนั้นอ่ะพี่ดูเองต่อยกับแพรวพราวเว้ย แล้วแล้วแบบไม่รู้ทำไมเหมือนแบบเออดูแล้วแบบคิดว่าน่าจะเก่งว่ะอะไรเงี้ย
สงสัยเป็นกรรมมั้งครับ
อ่ากรรมอะไรล่ะตอนนี้โหตั้งกี่แชมป์แพรวพราวเป็นตัวแรกๆที่แบบมีชื่อแล้วเราต่อยด้วยแบบดังๆเลย
จำไม่ได้ ใช่
แล้วไอ้ไอ้ไอ้ตอนสอกไปตรงนี้ไม่งงว่าเขาทำไมไม่หล่นเหรอ
งงอยู่ครับ พี่เขาแข็งทนมาก แข็งแข็งแรงมาก มันไม่โดนศอกจังๆ มันโดนแต่ท่อนแขน
อ๋อทำไมไม่ส่องจังไปเลยให้เขาหล่นเลย
พี่เขาเอาหัวโขกก่อน
สุดท้ายไปต่อยที่บุรีรัมย์เนาะกับสถานเมืองเล็ก
ใช่ใช่ ใช่
ทีนี้สถานเมืองเล็กตอนนั้นเป็นไฟที่กระแสดีนะเว้ยเพราะว่ามันเป็นไฟใหญ่แรกของเราที่เจอมวยเงินแสนแบบแพรวพราวก็มีชื่อแต่มันยังไม่ได้แบบ
ถึงสถานเมืองเหล็ก
ตอนนั้นกดดันไหม
ก็กดดันนิดหน่อยครับ
ตอนนั้นไม่กลัวเลยใช่ไหม
ไม่ไม่กลัวไม่มีความกังวลครับ ไม่มีคำว่ากลัวครับ ถ้าอยากเป็นนักมวย
แต่สถานเมืองเล็กจริงๆก็เป็นมวยที่แบบ
อาวุธหนัก
อ๋อใช่ป่ะตอนไปขึ้นไปจริงหนักป่ะ
อาวุธหนัก หนัก เตะขาต่อยหมัดหนักมาก
ยังสมชื่อป่ะ
นี่ขานี่ไหม้หมดนะต่อยลงมา
จริงป่ะ
ไหม้หมด
โดนเตะขานะ
โดนเตะขา
พอขึ้นไปโหแม่งต่อยโคตรดีเลย นักมวยเทวดาชัดๆโห
<laughs> นี่ โอ้โหไวเกิน
ทำไม ทำไมทำไมน้องมันนิ่งขนาดนี้
ให้เปิดกาให้โอ้โห โดนปักษาแหวกรังไปแล้ว
ไฟต่อมานี่เลย โชคพันล้านหรือบังตอพอหลักบุญในปัจจุบันนะครับ
ไม่
ปกติไม่กลัวเข่าอยู่แล้ว
ไม่กลัวไม่กลัว ตอนเด็กๆก็เป็นมวยเข่าเหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่
เอ้ามาเป็นฝีมือเนี่ย
พอเริ่มโตมาก็เริ่มมีฝีมือมีเอา เอาเหลี่ยมเอาทรงมาช่วย
จะได้ขี้เกียจซ้อมอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs>
ตอนเด็กๆนี่มวยโง่เลยครับ เดินเดินตีอย่างเดียว
ใช่เหรอ ขุนเข่าเคอร์ฟิวเหรอแต่ก่อน
<laughs>
<laughs> เออแต่ไฟนี้ก็ได้ศอกน็อกตอนตอนกดหล่นนี่ตกใจปะ
ก็ไม่ตกใจครับ
เตรียมมาเลยปะ
ก็กะฟันให้หล่นอยู่แล้วครับ
แล้วมันพอพอชนะไฟนี้มันก็เลยเหมือนลุ้นๆยอดมวยหน่อยเลยปะ
ใช่ครับลุ้น
หวังไหมตอนแรก
มีมีชื่อเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
อืมตอนเคยหวังยอดมวยปะตอนเด็กๆ
ก็ ก็หวังครับ อยากได้ครับ เห็นตอนอยู่ค่ายสารวัตรเสืออย่างเงี้ยเห็นพวกพี่คมเพชร พี่ก้องศึกอะไรได้อย่างเงี้ย
อืม
ก็คิดว่าอยากสักวันต้องมีของวันของเรา
แต่ไฟต่อมาต่อยไม่ดีเท่าแรกนะ
ใช่
เพราะว่า
มีจังหวะหนึ่งโดนโดนกดราคาเป็นรอง โดน
อ๋อโดนคล้องนะคีบอยู่
แกขีบ ใช่
เอ้ยทำไมทำไมต่อยไม่ดีเท่าวันแรกวะ กดดันเท่ากว่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
มันมีเดิมพันด้วย มีชิงแชมป์ด้วย
แต่ก็เรียกศรัทธามาได้ตอนไฟนี้นะครับ ชกกับเบอร์หนึ่งวันทรงชัยครับโอเล่เล็ก
ก็ไฟนี้ซ้อมดีมาก
ดีกว่าไฟก่อนใช่ไหม
ดีมากเลยครับไฟนี้
แต่เขามาแพ้ช่วงท้ายๆใช่ป่ะที่มีออกออกลูกกึ่งกึ่งมั่วหน่อย
ใช่ใช่ เข้าทางเลย เขาก็ชนะมาเก้าไฟเหมือนกัน
เก้าใช่ไหม
เก้า
เออแต่ว่าพอเราไปชนะเขาค่อนข้างขาดเลยนะอันนั้นอะแม่งเขามองเราเป็นเบอร์หนึ่งของรุ่นแต่แม่งดันช่วงโควิดใช่ป่ะ
ครับ
<laughs> เสียดายไหม
เสียดาย
กลายเป็นสายเคอร์ฟิวทุกวันนี้ <laughs> ไฟต่อมาเลยอะไฟนั้นอะพี่เข้าเวทีราชดำเนินครั้งแรกด้วยรู้ป่ะ <laughs> กุมารดอย
ตอนนี้ลดน้ำหนักเยอะด้วย
รถเยอะเหรอ
แล้วก่อนต่อยนี่เหมือนจะป่วยด้วย
เออ
บอกอาจารย์อยู่
อ๋อ
บอกบอกเสียฟิวอยู่ บอกว่าเหมือนจะป่วยเลย
อยากถอนมาตอนนั้น
ก็ไม่ครับ เดี๋ยวเสียรายการเขา ยกห้าอาจารย์บอกว่าให้ออกไปค้ำค้ำค้ำเตะค้ำเตะ แต่ได้แต่ค้ำยังไม่ได้เตะ โดนหมัดก่อน
โดนก่อน เพราะเพราะตอนแรกอะเราเป็นต่อแล้วพอยกหมดปลายปลายยกสี่อะพลิกใช่ป่ะล่ะ
มันจังหวะ ใช่ชิงดำครับ
แต่ว่าตอนนั้นเราลุกมาจริงๆตอนแรกพี่นึกว่าจะหลับแล้วนะ
<laughs>
มืดไปตอนโดนไปเป็นยังไงวะ
มืดครับ ก็ที่เขาบอกว่าเห็นดาวเห็นดาวอย่างนี้ ไม่ไม่เห็นเลยครับ
เห็นอะไรครับเอา
มืดเลย มืดเลยเหมือนไฟดับเลยครับ เหมือนปิดไฟ
โอ้
ปุ๊บ
แล้วมันเปิดมาคือเราอยู่พื้นเนี่ย
ใช่
หมัดกุมารดอยหนักจริงปะ
หนักหนักหนัก
สมคำล่ำลือ
หนักมาก
ตอนนั้นเราก็เสียสถิติไร้พ่ายช่วงหนึ่งเก้าไฟท์ใช่
เป็นไฟไฟที่สิบ
เออก็คือชนะติดมาเก้าไฟท์แพ้ไฟท์ที่สิบแพ้กุมารดอย
เสียใจครับ
ชิงแชมป์ด้วย
ใช่ สองเส้น ป้องกัน ป้องกันทูแล้วก็ชิงราชดำเนิน
ราชดำเนินไฟต์ต่อมาชกกับปืนกลจำได้ว่าตอนที่จะขึ้นไปชกกับปืนกลอ่ะมีคนมาสัมภาษณ์ตรงเวทีนี้เลยหน้าพี่เอกชุมพรมั้งบอกแล้วเราบอกว่าเราไม่กลัวปืนกลเป็นเพราะว่าอะไรครับ
ช่วงนั้นแกหายไปนานด้วยครับ
แต่วันนั้นตกใจนะยำเขาตั้งแต่ยกสองเลยปะ
<laughs> ยกสองยกสามเนี่ยที่ฟันแล้วก็แตก พี่เขาแตก
อืมแต่เขาแตกเขาบ้าเลือดด้วยนะวันนั้นอะ
ใช่ แล้วแกก็เดินไม่หยุดเลย
หลังหลังชกวันนั้นมีคุยกันปะ
<laughs> คุยกับใคร
แบบปืนกลอ่ะ
ไม่เลยครับ
อืมไอ้กุมารดอยตอนนี้รู้จักเลยปะ
รู้จักเลยครับ สนิทแล้วครับ
<laughs> พี่หลอยอะ
<laughs> พี่ไฟ
เห็นเห็นในคลิปที่เขาลงในพวก เฟซบุ๊ก ไปที่ออกกำลังกายเด้าๆอ่ะ
<laughs> เห็นนะ
โคตรเท่ ชนะปืนกลมาก็ไปชกเสาเอกต่อ
ใช่
เป็นนี่คือครั้งที่สองที่พี่เข้าเวทีไปดูเสาเอก
ที่ แล้วก็แพ้
เข้าไปแพ้ตลอดเลย แล้วไอ้
แล้วก็ไปต่อยเพชรสมหมาย
เพชรสมหมายนี่เป็นวิดีโอที่สองที่พี่ถ่ายเอง
แพ้อีก
คืออันนี้ครั้งที่สามที่พี่เข้าเวทีครั้งแรกกุมารดอยเสาเอกเพชรสมหมาย
แพ้หมดเลย
แฮตทริกคืออันนี้คือเป็นเพราะว่าพี่เข้าเวทีก็เลยอยากแพ้ให้ดู
ใช่ ก็เลยแพ้ให้ดู
แพ้ชอบแพ้ฝีมือไว้แต่ก่อน
ต่อยยาก ใช่ใช่
เป็นเพราะว่า
เร็วไม่สู้เขาครับ
หลังหลังเพชรสมหมายฉัตรชัย วันนั้นเหมือนรู้ตัววันเดียว
วันนั้นรู้ตัวตอนเช้าเลยครับ
คือไปซ้อมมาแล้วก็มาชกเลยใช่ไหม
กำลังเตะเป้าเบิ้ลเป้าอยู่เลยครับ
อืม
แล้วเขาบอกให้ไปก็อาบน้ำไปเลย
จริงๆวันนั้นเป็นต่อเยอะนะแต่ว่าพอพอต่อยไปพอเห็นขนาดตัวแล้วเริ่มเริ่มไม่ต่อแล้ว
ใช่ ตอนนั้นเจ็บเจ็บแข้งซ้ายด้วย เตะยังไม่ได้
แต่เจ็บจากที่ซ้อมหรือว่าไฟก่อนหรืออะไร
ไฟก่อน เจ็บจากไฟก่อน
แต่ว่าไฟชัดชัยนี่ได้น็อกแบบ
ศอก
น็อกที่เป็นถ้าทำไฮไลท์เพชรศิลาต้องมีช็อตเนี้ยใช้ช็อตนี้เปิดตลอดสังเกตได้วิดีโอเวลาถ่ายเนี่ยมีช็อตไฟชัดชัยตลอดเลยนะจริงๆแบบสไตล์การต่อยมวยมันก็จะแบบขึ้นอยู่กับนิสัยคนด้วยเหมือนในกอล์ฟอย่างเงี้ยชอบดักฟันเขาก็เลยเป็นขึ้นมาบนเวทีชอบดักฟันศอก
ฮะ
เปล่า <laughs> แล้วไอ้หลังจากนั้นกุมารดอยรอบที่สองครับเอออันเนี้ย
อันนี้เพิ่มเพิ่มเวท
พี่เข้าอันนี้พี่เข้าเวทีเหมือนกันรอบที่สี่แล้ว
อันนั้นเพิ่มเวทขึ้นมา
แล้ว
น่าจะร้อยยี่สิบ
ร้อยสิบเก้าร้อยสิบเก้า เพราะว่าหลังจากไฟนั้นกุมารดอยบอกไม่ไม่เกินร้อยสิบแปดแล้ว
อ่าร้อยสิบเก้า อ่าร้อยสิบเก้าด้วย
ตอนตอนนั้นตั้งใจเตะก้านคอไหมครับบอกคนดูหน่อย
ไม่ครับ
เอา
ตั้งใจเตะแขนครับ
คือคือเราเตรียมแผนมาจะเตะแขนให้ให้ช้ำ
ใช่ เตะให้เจ็บก่อนครับ เตะแขนให้เจ็บก่อนแล้วค่อย อย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลังครับ
แต่แขนเขายังไม่เจ็บเลยเอาข้อหน้ารับไปแล้วอะ
ฟุกครับ ฟุก
ตอนหล่นไปตกใจนะ
ตกใจ
เห็นจะเห็นเลยนะดูดูแบบยังรอกันหมัดอยู่เลยตอนช็อตที่หล่นอะ
ใช่ ใช่ คิดว่าเตะไปยังไงแกก็บวกหมัดกลับขึ้นมา
ตอนที่จะเข้าไปปิดเกมนี่พอเขาลุกขึ้นมาเขายังเป๋ๆอยู่เดินไปถีบล้มเองด้วยนะจำนะ
เขินเลย
อันต่อไปเสาโทภาคแรกจำอะไรเกี่ยวไฟได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยครับ
ออกให้เห็นเน้นๆเลยพอครับ โอ้ โอ้
ตอนนั้นไปด้วยปะตอนในก๊อฟมันโดนเสาโทน็อกอะมึงไปด้วยปะมามานี่หน่อยมามาเข้ามาแป๊บนึงตอนนี้อยู่กับคนที่เป็นพี่เลี้ยงของเพชรศิลาตอนที่โดนเสาโทน็อกเพชรศิลาบอกมันจำไม่ได้ทีนี้ความทรงจำเราเป็นไงบ้างไฟนั้น
ตกใจครับ
มันเป็นยังไงบ้างครับจังหวะ
หลับไปนานครับ
แล้วกลับไปนานแล้วทำไงต่อ
ก็กว่าจะฟื้นได้ครับ ก็เอาผมช็อกอยู่ครับ
เอาเอาฟื้นที่โรงแรมหรือฟื้นบนเวทีหรือไง
ข้างล่างเวทีครับ
แต่รู้สึกตัวอีกทีก็อยู่โรงแรม
แต่หมดไฟนั้นไปแล้วเป็นยังไงบ้างแบบกลับมาท้อเลยเซ็งเลยเหรอ
ก็ไม่ท้อกลับมา
แล้วต่อยมวยเคยมีท้อไหมเนี่ย
ไม่เคยครับ ท้อมีไว้ให้ลิงถือ
แล้วทำไมทำไมถึงท้อไม่ได้อะ
ครอบครัวยังไม่สบายครับ
ต่อมาซีอุยก่อนซีอุยกูก็ไปดู
ใช่ ก็แพ้
<laughs> ตอนนี้เท่าไหร่วะสี่หนึ่งแล้วแพ้อะ ซีอุยมีอะไรอยากพูดด้วยไฟนั้น
ไม่มีเลยอืดไปหมดเลย
หลังซีอุยไปเจอแก่นแก้วทีนี้แก่นแก้วนี่เริ่มแบบไม่ดูถูกคู่ต่อสู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าแบบเริ่มลดเกรดมาหน่อยหนึ่งแล้วนะแบบจากมวยเอกเอกเริ่มลงมาแบบเริ่มมาบีบวกกันนะ
อ่า เหมือนมาให้
ทำฟอร์ม
เรียกฟอร์มอะใช่ทำฟอร์ม
จะต่อสองปอนด์
ต่อสองปอนด์
อ่าแต่ไฟนั้นก็ฝีมือปกติก็ชนะหลังจากนั้นกลับไปต่อยเสาโทที่สารคามอีกรอบหนึ่งอันนี้ไปรอบนี้มั่นใจกว่ารอบที่แล้วป่ะ
มั่นใจมั่นใจ
รอบที่แล้วมันแพ้แค่ศอกใช่ป่ะ
ใช่รอบนี้ก็ระวังมากขึ้นไม่บวกแล้ว
อืม
ยังติดเอาครับแม่วงในนี่นะเอามีหมัดด้วยครับเอามีอาการหรือเปล่าครับเสาโท
หลังจากนั้นดีเซลเล็กไฟแรก
เจ็บขามากเจ็บขาเจ็บแขนทำอะไรก็ไม่ได้
เจ็บเจ็บเพราะอะไรเขาเขากระดูกแข็งเหรอ
กระดูกแข็งมากใช่กระดูก
แข็งแข็งสุดที่เคยชกป่ะ
ใช่กระดูกแข็งแข็งสุด
ก็แพ้ไปปุ๊บไปชกอันนี้ลืมจดแต่ไปชกกับไอโทกิที่ญี่ปุ่นก่อนวันนั้นพี่ก็ถ่ายที่ช่องนี้เหมือนกันถ่ายที่นี่เนี่ยแหละแพ้อีกแล้ว
<laughs> ใช่ แพ้อีก <laughs> แพ้น็อกด้วย
โอ้วันนั้นเป็นไงวันนั้นเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ใหญ่มากครับที่งานคนเยอะ
มันมันเหมือนแบบเขาจัดงานใหญ่ของปีของเขาเลยนะอันนั้นอะ
ใช่ คนเยอะมาก
ไปทางนั้นดีใจเลยว่าพอเห็นคนแบบจำนวนคน
ก็ไม่ไม่เท่าไหร่เพราะว่าอยากพักผ่อนมากกว่า
อ๋อคือไปแบบไม่ค่อยได้พักผ่อนมันแบบ jet lag อะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ต้องมาซ้อม
อาหารการกินเป็นไง
ก็กินไม่ได้ครับไม่เหมือนบ้านเราครับ
ไปต่อยญี่ปุ่นโดนไอโทกิน็อกใช่ไหม
ใช่ครับโดนลูกเตะยังไงก็ไม่รู้เอาเอาเอาปลายเท้าเตะกับ
กติกาด้วยปะ
กติกาใช่ใช่ต่อยไม่เคยต่อยด้วย kickboxing ครั้งแรก
kickboxing แล้วเราเป็นในมวยถนัดศอกไปแล้วไม่มีศอก
ใช่เกือบเกือบฟันแล้ว
ใช่อ่ะมีด้วยอ่ะ
ใช่ มีแต่คิดว่าเฮ้ยนี่ kickboxing ไม่มีศอก
เฮ้ยคุยกับพี่เทพอยู่พี่เทพบอกว่าเอิงอยู่หลังเวทียังแบบมุมมัมแบบกลัวฟันศอกเขากลัวฟันศอกเขา
ใช่จังหวะที่เขามาไล่ต่อยท้องก็เกือบง้างแล้วเกือบ
อืม เพราะมันเป็นจังหวะที่แบบธรรมชาติเราก็ต้องรอฟันศอกแทนที่เราจะมานั่งคิดสร้างสรรค์ว่าจะกันแก้ยังไงก็มานั่งคิดอยากอย่าศอกอย่าศอกอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ว่าไม่เป็นไรเรากลับมาเราไฟต่อไปเราดีเพราะว่าพี่ไปถ่ายเหมือนกันฉัดพลอย
ใช่ชนะ
ทีนี้มันมีจังหวะมือรูปนาย
ใช่ใช่แกล้มแล้วก็เอามือค้ำหน้าไว้ครับ
รู้สึกไงครับ
โมโหนิดหน่อยครับ
แต่เขาก็ตั้งใจให้เราโมโหรู้ใช่ไหม
ใช่ใช่เขาเขายั่วโมโหอยู่แล้ว
เขาจิตวิทยา
สีสันครับ
แต่ว่าวันนั้นก็ได้ศอก
ใช่จังหวะลุกขึ้นมาแล้วก็ไล่ไล่กะเอาคืนครับ
กลับมาอีกทีได้เจอเพชรมงเนี่ยเพชรเมืองสวง
เป็นบางส่วนอันนี้ก็ไปแทน
ไปแทนรู้ตัวตอนเช้า
รู้ตัวตอนเช้าต่อยตัวแข็ง
จริงๆแต่วันนั้นเองช้ามากเออชิบหาย
ยังไม่ได้ซ้อมเลย
แต่นี่อย่างที่สังเกตคือจะต่อยแบบไอตัวดีๆชนะบ้างแพ้บ้างแล้วก็ลงมาบีบวกแล้วขึ้นไปใหม่แบบไม่เคยค้างยาวๆเลยเนาะ
ใช่
มองแบบมองว่าแบบจริงๆยังไม่ถึงเป้าเพราะตรงนี้ว่าจริงๆอยากค้างแบบมาตรฐานให้มันสูงไปเลย
ใช่อยากอยากอยากอยู่ อยากไปถึงจุดสูงสุด
หลังจากไฟนั้นก็เสียดายไปแต่ว่าก็มาเจอเควินที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส ต้นปีนี้ย้อมผมมาสีส้ม
ครับ
เอออยากถามเรื่องนึงว่าไอ้ไอ้ไอ้เรื่องย้อมผมไม่มีอะไรมันให้แฟนมันจับย้อมไม่มีอะไรเลยแต่ว่า <laughs> พูดถึงแฟนหน่อยไหมหรือว่าไม่
อืม ได้พูดได้
<laughs> อ่ะแฟนเป็นใครครับเจอกันตอนไหนครับ
อ๋อเจอกัน เมื่อ สองปีเกือบสามปีแล้วแต่เคยคุยกันก่อนหน้านี้แล้วนานแล้วครับ นานมากเคยคุยกัน ก่อนจะมาคุยกันอีกรอบนานมาก
อ๋อคือเคยคุยกันเลิกกันไปแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาคุยต่อ
ไม่ได้
ยังไม่ครบตอนแรก
ยังไม่คบแค่คุยคุยแต่คุยไม่นาน
อืม
แล้วก็หายไปนานเลย
ถ้าถ้าแฟนมองอยู่อยากฝากบอกอะไรถึงเขาไหมครับ
ก็ วันแรกรักยังไงวันนี้ก็ยังรักเหมือนเดิม
ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลยเอออยากถามเรื่องขึ้นเชือกตอนไหว้ครูด้วยว่าแบบเราทำไมมีท่าขึ้นเชือกมาจากไหนวะ
เหมือนเห็นที่แม็กมวยไทย
อ๋อ
แต่จำไม่ได้ว่าใคร
อ่า
แต่แต่เห็นเห็นอยู่แม็กมวยไทยเขาทำ ตอนต่อยอยู่บ้านนอกก็ขึ้น
ไฟต่อไปดีเซลเล็กแก้มือแพ้อีกแล้ว
แพ้เหรอ
พี่รู้ว่าวันนั้นพี่ดูไงหรือว่าพี่อยู่คอนเสิร์ตใช่ไหมแม่งวิ่งกันอยู่ข้างหน้าพี่ดูอย่างเงี้ยแล้วมองเพลงไปมองพักยกมองเงี้ย
<laughs>
โคตรทุเรศเลยแล้วแบบมองมาไอ้เชี่ยสักพักหนึ่งทำไมมันแพ้โอ้โหมันเตะไม่เข้าตายห่าแล้ว <laughs> มันเตะเข้าจริงๆอะเตะเข้าแต่ว่าแบบมัน
เตะเข้าเตะเข้าแต่ลูกหนักอยู่กับเขาลูกหนักอยู่กับพี่แก
อืมก็คือเวทนี้สู้ยากเลยฮะจริงๆค่ายเราเคยมีสถิติว่าแก้มือไม่เคยแพ้ป่ะ
ใช่ ใช่
อันนี้แรกป่ะ
การแรก
แต่ว่าไฟล่าสุดแล้ว เดชเพชรมันเป็นครั้งแรกที่เขาจัดรายการไพทีวีเนาะ ตอนนั้นรู้สึกไงบ้างขึ้นไปบนเวทีมั่นใจ
มั่นใจครับมั่นใจ
ขนาดเคยโดนเขาน็อกมาแต่ว่าเราก็เคยแก้มือแล้วอะไรแล้ว
แก้แก้มือชนะมาแล้ว เป็นรองแล้วเดินเตะเดินเตะ
โอ้ เตะมันอยู่นะ
ขยันออกอาวุธใช่ใช่ใช่
มีศอกมี
ใช่
แล้วไอ้ยกห้ามีลูกปัดขาล้มหายเลยท่าดีใจอะไรนะ
โคพัมเมอร์
ทำไมถึงชอบโคพัมเมอร์
ชอบเชลซีครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวไฟต่อไปจะชกกับเพชรสยามจอพัทยาแล้วจริงๆพี่มาถ่ายอันนี้เพราะว่าแบบ ตอนแรกมองก็รู้สึกเพราะแบบพี่ก็เคยคุยกับไอ้เพชรสยามเหมือนกันน้องแพนด้าน่ารักนิสัยดีมากเลยแล้วก็ เขาคล้ายๆกับเราตอนที่แบบยังสิบแปดอะไรอย่างงี้อยู่แบบชนะติดๆกันมาเยอะๆมาสะดุดไฟหนึ่งอะไรเงี้ยแบบ feel คล้ายๆกันเลยนะ จริงๆเหมือนเจอร่างตัวเองในอดีตเลยฮะ
ใช่ <laughs>
ไปเข้าไฟนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึก ดีครับก็รายการใหญ่ด้วย
มองไอ้เรื่องเก่าๆไฟก่อนๆไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันค่ะ
ใช่ครับมันอยู่ที่จังหวะครับ
เราไม่ได้กลัวฟอร์มสดเขาเนอะ
ไม่กลัวครับ
เดี๋ยวเราจะกลับมาสดแล้วใช่ไหมก๊อฟ
ใช่ใช่ หลังจากนี้จะ ชนะยาวเลยครับเก็บเอาที่ตัวเองแพ้หรือว่าเอาคำดูถูกของคน ที่มาพูดให้อย่างเงี้ยเอามาเป็นแรงผลักดันแล้วก็ซ้อมซ้อม
หลายคนก็ดูถูกเรานะแต่หลังๆอ่ะพอพอเริ่มแพ้
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เราไม่เคยฟังหรือว่าเคยอ่านอะไรพวกนี้ปะ
ก็อ่านครับอ่าน อ่านครับแล้วก็เอามา ปรับแก้ตามที่เขาพูดบ้าง
แล้วสำหรับไฟนี้ตั้งเป้าไว้ว่าไงครับ
ชนะอย่างเดียวครับ
มีอะไรอยากฝากถึงน้องแพนด้าไหมครับน้องเพชรสยามถ้ามองอยู่มีอะไรอยากฝากไหมครับ
ก็ต่อยกันให้สนุกครับเต็มที่ครับลงมาก็เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมครับ
อืมแล้วก็ไม่ว่ามึงแพ้ชนะไงเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิมครับผมตอนนี้อยู่กับชายโทนเรดิกมาร์เก็ตหรือชายโทนวอลเลชานะครับ
ครับ
ครับผม
ก็ดาวรุ่งคนใหม่ของค่ายคน <laughs> ถูกป่ะ
อ่า ถูกพี่ถูก
<laughs> ช่วงหนึ่งเราน็อกมากี่ไฟรวดนะ
หกไฟต์ครับ
หกไฟรวดแต่มาแพ้เจริญสุขแต่ถ้าไม่นับไฟนั้นชนะหมดนอกจากหนึ่งใช่ไหม
ครับ ยอด ใช่พี่
น็อกเกือบทุกไฟเลยนะ
ครับ
มีไอ้มังกรเหล็กคะแนน
คะแนนแต่มีนับด้วยพี่
ก็คือมีนับมีน็อกทุกไฟประมาณนั้น
ครับ
ฟอร์มล่าสุดเราก็เตะก้านคอเก่งไอ้คุณสยามมาเจอมวยตัวใหญ่ด้วยนะ
ใช่ครับ ไม่ได้ตั้งใจจะเตะด้วยครับแค่เตะไปอย่างนั้นครับไม่ไม่ได้คิดว่าจะเตะ จะต้องเตะก้านคออย่างนี้ครับ
อืม
ก็เตะไปก่อนครับ
พอชนะคุณสยามมาได้ไปชกรายการใหญ่เลยนะครับได้เป็นชกเป็นคู่คู่สองหรือคู่หนึ่งนะ
คู่สามครับ
คู่สามของศึกเพชรยินดีปะทะเกียรติเพชรในพายทีวีด้วย
ครับผม
ตื่นเต้นไหมครับ
ก็ตื่นเต้นครับ
เพราะว่า
ว่าไม่เคยต่อยรายการใหญ่ด้วยครับ
นี่เป็นรายการใหญ่สุดที่เราเคยชกเลยไหม
ใช่ครับ
มีอาชีพด้วยนะมีโบนัสด้วย
ใช่ครับ
อยากได้
อยากได้ครับ
ยิ้มยิ้ม <laughs> ไฟต่อไปเราจะเจอวุฒิกร ได้ดูได้ศึกษาไหมครับ
ก็ดูอยู่ครับ ฝีมือก็ได้เข่าก็ได้ครับพี่แต่เข่าจะวงในจะแข็งแรงกว่าอย่างนี้ครับ
แต่ที่ผ่านมาเวลาเราแพ้เราก็ชอบแบบเหมือนเจริญสูงนี้ก็แพ้หมดเนาะแพ้มวยเข่าอะไร มีมีกลัวไหมมวยเข่ารอบนี้
ใช่ครับ ไม่กลัวครับ สู้เข่าเลยครับ ไม่น็อกก็ต้องชนะให้ได้ครับ <laughs> ครับ
ไม่ไม่ได้เพิ่งน็อกอย่างเดียวว่าง่ายๆมั่นใจไหมเนี่ย
มั่นใจดิ
ฝากแฟนมวยติดตามทั้งเพชรศิลาทั้งชายโทนด้วยนะครับผมจะชกกันเร็วๆนี้ก็นักมวยทั้งสองคนซ้อมเต็มที่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ